อ่ามาคุยกันต่อนะครับไลฟ์กันนะฮะกับอาจารย์ปณิธานแล้วก็ดรสมเกียรตินะครับเราคุยกันเรื่องของไทยกัมพูชา
ถนนมิตรภาพ
ที่ตอนนี้ดูเหมือนเงียบๆแต่จริงๆแล้วมันมีความเคลื่อนไหวกันเกิดขึ้นกันอยู่นะฮะอันหนึ่งเมื่อสักครู่อาจารย์พูดไว้บอกว่า จริง ๆ แล้วก็คงต้องมันคงจะดีนะ ถ้าหากว่าทางฮุนทั้งหลายเขาเขาไปซะเขาพอแล้วเขาไปทำอย่างอื่นซะมันมันน่าจะมีโอกาสที่เราจะหาทางลงที่เป็นรูปธรรมได้อย่างแท้จริง แต่ทำยังไงสิ่งนั้นจึงจะเกิดขึ้นเขาไม่มีทางคิดได้เองหรือแบบฉันจะเสียสละสิ่งนี้เพื่อ
ครับ ใช่ครับ ครับ
สันติภาพของสองประเทศไม่ไม่น่าเพราะฉะนั้นเราเราจะหากเรารู้สึกว่านี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ควรจะทำเราจะผลักดันยังไงให้มันเกิดขึ้นได้
ครับ ครับครับ เรานี่ที่ดร.อ่านพูดนี่คือคนไทยส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
คือคือไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง ถ้าเราดูจากการให้ความเห็นของคนไทยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะครับมีความรู้สึกว่าสองพ่อลูกเนี่ยตระกูลฮุน
อืม
ไม่ใช่ตระกูลเตียตระกูลฮุนเนี่ยเป็นปัญหามาก
ครับ
แล้วนานาชาติก็เห็นคล้ายๆกันนะครับ เรื่องคาสิโนสแกมเมอร์ก็เห็นคล้ายๆกันว่า
เรื่องเทาทั้งหลายที่มันมันแก้ไม่หาย
ทั้งเทาทั้งหลาย
เพราะว่าเขานั่งทับอยู่นะอ่าโอเค
จีนก็เห็นคล้ายๆกัน เขาถึงได้มาคุยอันนี้ผมคิดว่าเห็นตรงกันว่า
อาจารย์อาจารย์คิดว่าเขาเป็นตัวปัญหาของจีนด้วยไหมฮะ
เป็นครับ
อืม
เพราะว่าจีนเองก็สื่อสารกับเขาโดยตรงหลายครั้ง
อืม
แล้วเขาก็มีความกังวลเกี่ยวกับจีนเยอะ
อืม
นะครับ แล้วก็เขาถึงได้หันไปหาอเมริกาด้วย
อืม
เดี๋ยวเดือนนี้อเมริกาก็จะส่งเรือรบมาซ้อมรบกับเขานิดหน่อย
อื
เพราะว่าก็ต้องการช่วยเขาไว้เหมือนกัน
ม ครับ
เรื่องเหล่านี้เราเราจับสัญญาณได้ว่าสองพ่อลูกเนี่ยเป็นปัญหา แล้วก็ end game จริงๆนะครับ ตามตำราเลยตำราของอาจารย์สมเกียรติเนี่ย
Regime change
ครับ ถ้าทำได้ก็ดี
Regime change
ตำราอเมริกา
ใช่ครับ แต่ว่าหนึ่งเราไม่ทำประเทศไทยไม่มีนโยบายไปเชนรัฐบาลไหนทั้งนั้น
มันเป็นการแทรกแซง
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับครับ
กิจการภายใน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาทำแบบนี้กับเราเดี๋ยวมันจะยุ่ง
เหมือนกับที่ทรัมป์ทำกับเวเนซุเอลานี่ใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นมันเป็นเรื่องของมหาอำนาจ
อืม
ทีนี้หนึ่งเราไม่มีนโยบายใช่ไหมครับแต่ตามตำราเนี่ยควรจะทำ
ครับ
คนไทยบอกว่าควรจะทำแต่สามก็คือว่าเราเราไม่มีนโยบายสองแต่สามถ้าเราจะทำเรามีวิธีทำอีกแบบนึงคือไม่ต้องถึงขนาดบุกไปจับแล้วก็ผลักดันให้เปลี่ยน
อืม
นะครับเราเคยทำมาบ้างในช่วงเขมรแดงรบกับเขมรหลายฝ่ายก็คือส่งกำลังไปช่วยเขารบบางฝ่ายให้เขารบกันเองให้เขาตัดสินกันเองแต่เราเสริมตรงนี้เราทำได้ในรูปแบบสมัยใหม่ไม่ต้องถึงขั้นส่งอาวุธไปให้เขารบแต่เราส่งข้อมูลเราส่งรายละเอียดไปให้กับพันธมิตรของเราช่วยกดดันเขาให้เขาลดบทบาทลง
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยนะครับเขามีคนของเขาก็อยู่ในบ้านเราอยู่สามกลุ่มนะครับกลุ่มกลุ่มกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับนายเฉินจื้อ
อืม
นะครับมันยังยังอยู่นะครับ
ยังอยู่อ่าที่ที่บอกว่าจีนมีรายชื่ออยู่เนี่ยใช่ไหม
ยังอยู่ นะครับ ยังอยู่ถ้าเราเดิมดำเนินการตรงเนี้ย
ฮะ
แล้วเอาข้อมูลไปกดดันเขาเนี่ยแล้วเขาลดบทบาทแน่ในหลายเรื่องต้องต่อรอง
ครับ
นะครับสองก็คือมันมีอีกบัญชีหนึ่งที่เป็นขบวนการที่ใหญ่กว่าเฉินจื้ออีก นะครับของศูนย์ปราบปรามขบวนการทั้งหลายของจีน แม่โขงล้านช้าง ศูนย์ปฏิบัติการ การบังคับใช้กฎหมายและความมั่นคงเขาเรียกอยู่ที่ยูนาน ไอ้ศูนย์นี้เป็นศูนย์ใหญ่ในการปราบปรามแก๊งทั้งหมดในพม่าไทย
ครับ อืม
กัมพูชา ถ้าเราเอาคน ที่อยู่ในบัญชีที่สองเนี่ย มาเปิดเผยดูแล้วก็กดดันมันจะโยงไปถึงฮุนเซนฮุนมาเน็ต ได้ไม่ยากหลายคนเชื่ออย่างนั้นจริงเท็จแค่ไหนเราไม่ทราบก็ทำให้เขาต้องลดบทบาทอยู่แล้วมันกลายเป็นศึกที่เขาต้องไปรบอีกแบบ แล้วก็สุดท้ายมันมีคนที่จีนต้องการมากจริงๆ นะครับแล้วก็พัวพันกันอีกเอ่อ เกือบ สิบคน ชื่อนะครับที่เราอาจจะมีส่วนในการช่วยจับกลุ่มได้อันนี้เป็น most wanted มัน
ซึ่งเราไม่รู้ว่ารายชื่อต่างๆ ทั้งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามเนี่ยเป็นคนไทยหรือเป็นคนชาติอะไร
เราคือคุณหนานกับผมอาจารย์เนี่ยไม่รู้แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยรู้
เออถ้าถ้าดูรายชื่อที่อเมริกาเปิดเผยมาหลายเดือนมาแล้วนะครับ ที่กระทรวงการคลังเขาเขาเปิดเผยบัญชีมาแบบทุกเขตในเขมรเนี่ยมันมีอะไรอยู่ที่ไหนส่วนใหญ่ก็เป็นคนจีนหรือว่าคนจีนก็นับถือถือสัญชาติเขมรด้วย
ครับ สัญชาติกัมพูชาครับ
เหมือนจีนไปอยู่ที่
สัญชาติพม่าใช่ครับ
ที่พม่าเมียวดีก็ถือสัญชาติสองสัญชาติ
ครับ ใช่ครับ
อืมอืม
พวกนี้จีนเป็นหลักข้อมูลมีหมด แล้วก็ก็ข้อมูลนี้ก็ไม่ลับแล้วก็คือว่าถ้าสีหนุวิลทั้งเมืองนะครับ
ครับ
สำหรับผมซึ่งอยู่ห่างไกลข่าวมาหลายปีแล้วแต่ผมย้อนกลับไปดูเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเคยไปสีหนุวิลเคยไปเขมรทั่วประเทศแล้วมันไม่มีตึกสูงๆอยู่ยิ่งชายแดนไทยมีตึกสูงๆอยู่ทำไมใช่ไหมมันชัดเจนแล้วว่าที่ไหนเมืองมันผุดขึ้นอย่างกระดอกเห็ดแล้วมันสูงลิ่วเนี่ย
ครับ
อืม
นั่นแหละครับคือที่ที่
ซ่องสุม
ครับ
ช่องสูงกำลังสแกมเมอร์ทั้งหลาย
ครับ
แล้วมันจะมาบอกว่าเขมรหมายถึงว่าฮุนเซน กับลูกชายไม่เกี่ยวข้องมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วโลกก็ไม่มีวันจะเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องปราบคู่นี้ออกไปโอเคทำแบบนุ่มนวลก็คือว่าไม่ใช่ทำแบบทรัมป์นะครับก็เข้าใจ
ครับ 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 พูด ครับครับพูดภาษาชาวบ้านคือตัดท่อน้ำเลี้ยง
อืม
ของสองพ่อลูกสองพ่อลูกนี้ก็จะเหี่ยวลง
อืม อืม
บทบาทก็จะน้อยลงแต่การตัดท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยจะต้อง ทำสองแบบที่อาจารย์พูดนะครับแบบอเมริกันทำคือยึดทรัพย์ไปเป็นหมื่นล้าน
อืม
อืม
แต่ว่าการยึดทรัพย์เนี่ยจีนไม่เห็นด้วย
อืม
จีนมองว่าคุณไปยึดทรัพย์ Prince Group เนี่ยมันกระทบกับธนาคารลูกค้าธนาคารที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไปแห่ถอนเงิน
อ๋อ
มันไปกระทบกับอสังหาริมทรัพย์ซึ่ง
อ่าอ่าอ่ามันมีผลอย่างอื่นนี่นาอืม
โครงการมันยังดีๆอยู่ตอนนี้ก็เจ๊งแล้ว
อืม
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็มันไปกระทบกับพวกบริษัทในเครือเต็มไปหมด
อืม
ซึ่งเขาไม่เกี่ยวเลยจีนบอกว่าคุณทำแบบนี้ได้ไง
อืม อ่า
อเมริกันบอกว่าผมยึดเงินไปแล้ว
ครับอืม
เป็นหมื่นล้านผมเอางี้ก่อนเพราะว่าคนผมเสียหายแต่ว่าจีนทำอีกแบบจีนบอกว่าผมจะจับคนที่เฉพาะที่เกี่ยวข้อง
อืม อืม
ก็คือนายเฉินจื้อกับอีกสามคนที่เอาไป
ครับ
แล้วจะจับเพิ่มขึ้นเนี่ยมีบัญชีสองสามบัญชีเนี่ยผมจะจับจับจับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเหมือนเด็ดหัว
อืม
อย่างที่เคยทำกับหน่อคำ
ครับ
ที่จับที่ลาวหนีไปจากพม่ามาไทยแล้วหนีไปลาวจีนก็ตามไปจับที่ลาวเด็ดหัวกระบวนการนี้ก็หายแต่งอกมาใหม่หลายหลายปีหลังจากนั้นฉะนั้นของอเมริกันเขามองถึงเรื่องเงิน จีนมองถึงเรื่องคนไทยอยู่ตรงกลางเนี่ยขอจริงๆขอความร่วมมือจากสองฝ่ายเลยว่าเราจับทั้งคนเราทั้งตัดบัญชีเงินผมคิดว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยนายฮุนเซนเนี่ยก็จะหงอยไปเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็จะไม่มีเงินเงินที่อยู่ในกระบวนการนี้เขาบอกครึ่งหนึ่ง
อืม
เป็นครึ่งหนึ่งของรายได้ของประเทศทั้งหมด
อืมเยอะมาก
ครึ่งหนึ่งนะคุณอัน เยอะมากแล้วไม่รู้เท่าไหร่อันนี้พอเราทำได้เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนรัฐบาลหรอกครับมันจะค่อยๆเหี่ยวไป
อืม
อันนั้นเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่เหี่ยวไปตังค์มันก็ยังเหลือเยอะนะ
ใช่ครับงั้นงั้นก็เลยต้องไปบอกจีนครับไปบอกจีนบอกบอกอเมริกันโดยตรงว่าให้กดดันนายฮุนเซนโดยตรงเลย
อา ครับ
ให้ทำอะไรหนึ่งสองสามสี่หนึ่งอย่าสั่งการให้รบอีกตอนนี้กำลังเขาพร้อมรบแล้ว
อืม
อเมริกันกับจีนเนี่ยต้องไปดูว่าห้ามสั่ง ให้รบเพราะเขาทำได้เพราะว่า
อืม
อาวุธที่เสริมจากตรงนี้เป็นอาวุธจีน
อืม
อาวุธเบลารุสอาวุธยุโรปตะวันออก
อืม
อาวุธของแก๊งเถื่อนค้าอาวุธ
อืม
นะครับถ้าถ้าปิดสวิตช์ไปเยอะนะครับ ก็ทำได้เหมือนจีนเปิดปิดสวิตช์ในรัฐฉานในพม่าไง
อืม อาวุธมันก็เป็นใบ้ไป
ใช่ครับ
อา
ไอเนี้ยพอทำปุ๊บ ถ้าไม่ได้จริงๆเราก็บอกว่าขอให้จีนเชิญนายฮุนเซนเนี่ยไปอยู่จีนซะ
อืม
ไปรักษาตัว คือเราเราอาจจะไม่ได้อย่างที่เราพูดนะครับ
รักษาตัวยาวไม่ต้องกลับ
ใช่ครับ แต่ว่าเราวางเงื่อนไขไว้ก่อนอันนี้คือ regime change ในรูปแบบของเรา ถ้าตราบใดนายฮุนเซนไม่อยู่สั่งการไม่ได้นะครับปัญหามันจะน้อยลงและเตียบันก็จะกลับมาตรงนี้คุยกับฮุนมาเนตรู้เรื่องเพราะเตียบันเนี่ยเป็นลุงฮุนมาเนตเขาเคารพ
อืม
นะครับลูกชายก็ทำงานให้ฮุนมาเนตเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
และเตียบันเนี่ยคุยกับพวกเราได้หมด
อืม
นะครับถ้าคุณอันต่อ
ดูเหมือนหลัก ๆหลัก ๆ คือ พ พ่อเขานี่แหละ ใช่ไหมตัวพ่อเนี่ยแหละ
คุณอันอาจารย์เนี่ยไปเอาเบอร์เตียบันมาจากคุณเล็กวาสนานานุ่วมต่อไปเขาก็รับสาย
<laughs>
รับรองเขารับ
จริงเหรอ?
รับสายเขาชอบคุยเขาพูดภาษาไทยได้
อ๋อ เหรอ
ครับแล้วเขาก็
ฮะ
ครอบครัวเขาอยู่เมืองไทยเยอะรักษาตัวเรียนหนังสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกโปรดิวเซอร์รายการลองเชิญมาดีไหมครับ
ครับ
เผื่อจะได้เจอ
ดีเลยครับ
ถ้าในยามปกติแกพูดจาอัธยาศัยไมตรี
<laughs> ครับ
ดีครับดีแล้วเขาชอบคุยกับคนไทย
ดีนะ เมื่อเมื่อสมัย
อาอาจารย์เคยเจอเหรอ เคยเจอไหมครับ?
เออผมไม่ได้สัมภาษณ์โดยตรงอะแต่ก็แกก็ให้สัมภาษณ์พูดคุยนะครับ
ใช่ครับ
แก แก แกรุ่นใหญ่มากไหมครับ?
มันใหญ่มากมันใหญ่มากคือ
อืมหมายถึงอายุเยอะมาก
ก็รุ่น
ๆ แล้วไหมครับ?
แถวที่เรามีเขมรสามฝ่ายเขมรแดง
ใช่ครับ
อืม
ซอนซาและพวกนี้นี่ก็เตียบันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอาจารย์ อาจารย์ผมถามเรื่องแบบ ผมอาจจะไม่ ไม่รู้หรือจับต้นชนปลายไม่ถูก คือถ้าทางจีนเขามีรายชื่อขนาดนั้นน่ะ แล้วบอกว่าชื่อนี้อยู่ในประเทศไทยอะ ณ ตอนนี้ทำไมเราไม่ให้เขาไปจัดการ หรือเราก็ อ๋อเหรอ เอาเป็นคนจีนด้วย อา งั้นเธอก็เอาไปเลย
เขาเสนอมาแล้วรอบที่แล้ว
แล้วเขาแล้วเขาก็ หรือ หรือจริง ๆ มันผิดกฎอะไรในนานาชาติอะไรเปล่าครับ?
ใช่ครับคือเขาเสนอมาแล้ว ตอนที่หลิวจงอี้เนี่ยมา รอบแรกๆว่าเขาอยากจะ
อื มๆ ๆ
ยกคนพวกนี้ไป
อืม เขาขอคนจีนกลุ่มนี้กลับไปได้ไหม?
ใช่ครับ
อา
แล้วมันก็เคยมีมาแล้วว่าหายไปจากเมืองไทยแล้วไปโผล่ที่จีน นะครับ
อ๋ออ่ะคุณคุณละ
มันมีกรณีก่อนหน้านี้ที่
จำได้ฮะที่ขึ้นเครื่องบินไปตอนดึกๆนั่นไงอืม
จำได้ไหมฮะที่พัทยา ใช่ครับแล้วอยู่ดีๆก็ไปโผล่ที่นู่นไม่มีหลักฐานเลยว่าเขาออกเมืองไทยยังไงแต่เป็นคนที่คนจีนต้องการวันดีคืนดีหายไปเลย
อืม อืม ครับ อืม
แล้วไปโผล่ที่ศาลไปโผล่ที่จีนเราก็ตกใจว่าเอ๊ะจีนทำแบบนี้ไม่ค่อยดีมันเหมือนละเมิดอธิปไตยเรา
อืม อืม อืมอืมอืม
นะครับแล้วไม่แจ้งอะไรเราแล้วก็คนเหล่านี้อาจจะพัวพันคดีในเมืองไทยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เอาเราก็บอกหลิวจงอี้ว่าทำอย่างนี้ไม่ได้เขาก็ไม่พอใจ
อืม อืม
รอบแรกๆจำได้ไหมฮะ
ครับ
ที่เขามาคนไทยตอบรับกันใหญ่แล้วก็มีข่าวมาว่าเอ๊ะจีนจะมาเหมือนกับครอบงำไทยจะมาตั้งตำรวจ
อืม
ปฏิบัติการอะไรในเมืองไทยคนไทยก็รู้สึกไม่พอใจว่าเอ๊ะมันประเทศไทยคุณจะมาวางกำลังคุณจะมาจับคนนู้นคนนี้
อืม
ใช่
มันไม่ใช่เรื่อง
อันนี้ถูกต้องเราก็ต้องรักษาเ
ใช่ไหมครับ
อืม
กียรติภูมิอธิปไตย
แม้ว่าจะเป็นคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยเราก็ต้องดูแลเขา
ใช่ครับใช่ครับ
ตามเพราะเขาเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายอยู่
แล้ว
ไอ้นั้นก่อนที่จะเกิดสงครามไทยกัมพูชานะครับ
ครับ
พอเกิดเนี่ยต้องต้องคิดกันใหม่ว่าเอาละเราเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงต้องการแต่ต้องทำรูปแบบใหม่ นะครับ
อืม
จีนก็เลยไปทำรูปแบบใหม่ให้ให้เซ็น เอ็ม โอ ยู
อืม
ตอนนี้เวียดนามเซ็นแล้วครับ
อืม
และสัปดาห์ที่แล้วก็น่าจะบีบบังคับให้กัมพูชาเซ็นเรียบร้อยแล้ว
ที่ที่อันถามเนี่ยฮะเพราะเมื่อสักครู่อาจารย์พูดไงว่าเวียดนามทำเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
คือส่งให้เขาไปแล้วผมว่าเอ้าส่งให้เขาไปแล้วแล้วเวียดนามนะตอนนี้ก็ไม่ไม่ติด list ในเรื่องของสแกมเมอร์เท่าเราอะ
ใช่ครับและ
ของเราคือพม่ากับกัมพูชาตอนแรกเราเป็นแค่ทางผ่านนะฮะ
ครับ
ปัจจุบันเขาว่าทางผ่านหายไปเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งไปแล้วเหมือนรวมเป็นแผ่นแล้วแต่เวียดนามไม่ถูกรวม
ใช่ครับ ควรจะถูกรวมแต่ว่าตอนนี้เวียดนามบล็อกตัวเองได้กลายเป็นว่า พม่าเมื่อห้าปีก่อนคาสิโนที่ ต้องหยุดกิจการไปเพราะสงครามกลางเมืองก็แตกเป็นสแกมเมอร์เมียวดีต่างๆเหล่านี้แล้วก็แพร่มายังเมืองไทยไปยังกัมพูชาก็กลายเป็นว่าสามประเทศเนี่ยกลายเป็นพื้นที่สำคัญที่สหประชาชาติจะคุยเรื่องนี้
อืม
ที่กรุงเวียนนาในเดือนมีนาคมว่าสามประเทศนี่แหละ
ครับ
เวียดนามไม่เกี่ยวเลย
นั่นสิ
อันนี้แหละครับเขาเขาฉลาดเขาตัดตอนเลย
อืม
แล้วก็คุยกับจีน
เราทำแบบนั้นไม่ได้เหรอฮะตัดตอนแล้วก็อ้าวมาจะเอาใครตรงไหนยังไงแล้วมาดูซิเป็นไปได้ไหมทำทำแบบที่เวียดนามทำเขาไม่โดนประณามเราทำเราก็ทำคล้ายเขาได้ไหม
เราควรจะทำ เราควรจะทำคล้ายเขาแต่ว่าเผอิญว่ารูปแบบของเราอาจารย์ก็ทราบเราก็ ไม่อยากก่อศัตรูเราอยากจะต้อนรับทุกฝ่าย
ครับ
กลายเป็นว่าทุกฝ่ายมันใช้ประโยชน์จากเรามากเกินไป
อืม
นะครับอันนี้เวียดนามเขารู้ทางเขาก็เลยตัดตอนแล้วก็ทำหลายอย่างนะครับอย่างประธานาธิบดีทรัมป์เชิญเขาเป็นคณะกรรมการ Board of Peace รีบตกลงเลย
ใช่ Board of Peace
มีอยู่สองประเทศอินโดนีเซียกับเวียดนามมีข่าวว่า
ทั้งสองประเทศตกลงแล้วเหรอฮะ
ตกลงแล้ว นะครับอันนี้เร็วมากเลยเพราะว่าตัดตอนหลายอย่างอเมริกาก็คงไม่ประกาศว่ามีแก๊งเวียดนามอะไรมากมายและดีไม่ดีอาจจะได้ลดภาษีอีกเรื่องเหล่านี้เวียดนามเขาคำนวณไว้หมดแล้ว
อืม
แล้วเขาก็เดินของเราเนี่ยเราจะต้องมาคิดกันใหม่ว่าเราจะเอายังไง
อืม
แต่อาจารย์คือผมคิดว่าเราเราคือประเทศไทยนะเราก็มีประวัติศาสตร์มีอัตลักษณ์แล้วก็มีความเป็นเอกราชอิสระมานานอันนี้ผมอาจจะพูดแบบเข้าข้างประวัติศาสตร์ที่เรียนมานะครับว่า
ครับ
มันก็ส่งผลถึงนโยบายต่างประเทศว่าเราจะไปทำแบบนั้นไม่ได้นะ
อืม
ถ้าถ้าย้อนมาดูสองวันที่ผ่านมาการประชุมที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ผมชอบท่านนายกรัฐมนตรีมาร์คคาร์นีแคนาดาที่บอกว่าต่อไปนี้ประเทศที่ มีขนาดกลางๆอะนะ middle power เนี่ยต้องรวมตัวกัน
อืม ครับ
เพื่อให้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าไอ้ระเบียบโลกเนี่ยมันดูแลกันได้
อืม
โดยประเทศที่กลางๆอย่างนี้ซึ่งซึ่งอย่างเวียดนามเนี่ยและหลายประเทศที่ไปที่ดาวอสแล้วก็เหมือนกับหมอบคลานให้กับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเขาพูดอะไรก็ไม่รู้นะเป็นชั่วโมงแล้วก็ พูดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยเนี่ยครับแต่ทุกคนก็จะเอาใจหลอกล่อเพื่อประโยชน์ของตัวเองเพราะฉะนั้นผมเข้าใจเวียดนามอินโดนีเซียอาจจะผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพราะเขาเป็นชาติที่น่าจะเป็นหลักให้กับอาเซียนเวียดนามเนี่ยต้องการเอาใจอเมริกานะเพราะฉะนั้น เขาก็ทำไป
ศัตรูเก่าศัตรูเก่า
อืม
แต่ไทยก็ต้องเป็นไทยอย่างเงี้ยนะยกเว้นถ้าเรามีนักการเมืองที่เราจะต้องปราบปรามให้มันหมดไป <laughs> ด้วยสแกมเมอร์อะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมก็อาจารย์จะรู้ดีกว่าผมแต่ผมคิดว่า ไทยไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกับ ประเทศที่ทำทุกอย่างเพื่อจะเอาใจอเมริกา
ครับ
เราอ่อนน้อมถ่อมตนแต่เราเป็นตัวของตัวเองนะอันนี้ผมพูดแบบไม่รับผิดชอบเพราะผมไม่มีตำแหน่งทางการเมืองนะแต่เหมือนกับเป็นศักดิ์ศรีอะ
อืม อืมอืม
ค่อยๆคิดนะครับ
ครับหลักการเนี่ยถูกต้องผมคิดว่าไม่เปลี่ยนแล้วก็คงเปลี่ยนยากคือเราก็ไม่ก่อศัตรูเราก็มีศักดิ์ศรี
ครับ
อ่า
และเราก็ไม่อยากจะ เข้าข้างใครโดยไม่จำเป็นพูดง่ายเราซื้อเวลา
อืมอืม
นะครับแล้วเราก็ดูทีท่าไปก่อนอย่างที่
ครับ
อเมริกันบอกว่าเชิญเชิญเราเราก็ดูก่อนแต่ว่าประเด็นคือว่าคนไทยเนี่ย
มันมัน เอ่อ ฮะ
ต้องการให้รัฐบาลใหม่เนี่ย ทำอะไรบางอย่างให้มันดูดีขึ้นกว่านี้
คือคือคืออ่านอ่านเข้าใจในจุดยืนนะฮะแล้วก็แน่นอนเราก็อยากมีศักดิ์ศรีแล้วผมว่าการเคลื่อนตัวของเราในหลายๆครั้งที่เราบอกเฮ้ยทำไมเราช้าไปจังวะอะไรเงี้ยที่ผ่านมาผมว่าหลายๆอันที่ช้าแต่เราทำถูกต้องตามโปรโตคอลหมดมันก็ดีแต่ณตอนนี้เราบอกว่าเรากำลังทำอย่างมีศักดิ์ศรีแต่เราถูกรวมเป็น
ฮะ
กลุ่มที่เขามองว่าเป็นสแกมเมอร์ไปด้วยผมว่าอันนั้นมันก็
แต่ถ้าเราจะกำจัดสแกมเมอร์เราต้องกำจัดจริงๆนะ
อืมอืม
โดยร่วมมือกับจีนได้แต่ว่ามันต้องเริ่มมาจากที่เราและทำให้เห็นชัดเจนซึ่งเราก็ยัง
ใช่ครับ
เราก็ของแก๊งอยู่
ไม่ไม่ชัดเจนไงตรงนี้
ที่อาจารย์พูดนี่คือสมดุลใหม่คือนโยบายใหม่ว่าบางเรื่องเราจะต้องเลือกร่วมมือกับจีน
อืม
อืม
แล้วก็บางเรื่องเราก็ต้องปฏิเสธอเมริกันแ
ฮะ
อืม
ต่บางเรื่องเราก็จะร่วมมืออเมริกันยกตัวอย่างเช่น คณะกรรมการสันติภาพเนี่ยถ้าจะไปฟื้นฟูฉนวนกาซาเนี่ยเราควรจะไปคนไทยอยู่ที่นั่นเป็นเหยื่อเป็นโล่มนุษย์ไป เยอะเลย
อืมอืมอืม
เราควรจะไปดูแลคนไทยแต่อาศัยคณะกรรมการชุดนี้และกรรมการชุดนี้เขาบอกแล้วว่าจะคู่ขนานกับ
ครับ
ยู เอ็น
อืม
ไม่ใช่ทำลาย ยู เอ็น นะ
ครับ
ทำเพิ่งเพิ่งออกมาพูด
ครับ
แล้วก็ส่งจดหมายไปถึงแคนาดาด้วยว่าโกรธมาก
อืม
แล้วไม่ต้องเข้ามาในกรรมการชุดนี้แล้ว นะครับก็ไม่เป็นไรแคนาดาก็ไปอยู่ที่สหประชาชาติแต่ถ้าเราได้อยู่สองบอร์ดก็ดี
อืม อืม
แต่เราเราเราจะต้องไม่จ่ายเงินนะฮะ
<laughs> เนี่ยผมเลยจะถามเลยอาจารย์คิดว่ามันคุ้มไหม
โอ้ ถ้าเราไม่จ่ายอะคุ้มครับ
จ่ายเงินคือดูเงินที่จะฟื้นฟูนี่
ใช่ครับ
เมื่อเช้าผมยังอ่านบทความอยู่ว่ามันจะเอามาจากไหน
ครับ
อันนี้หลายหมื่นล้านดอลลาร์นะครับ
ใช่ครับ
อืม
แต่เรามีกำลังเรา
แต่ถ้าถ้าจ่ายเงินที่ว่าหมายถึงค่าใช้จ่ายในการไปประชุมหรือว่าไปทำกิจกรรมธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับแต่ว่าไอ้เงินค่ะ
แต่แต่บางส่วนก็พูดว่าไอ้หมื่นล้านเนี่ยเป็นกึ่งกึ่งบางส่วนมันจะมีค่าบริหารจัดการและค่าคุ้มครองอย่างนี้ด้วยนะ
ค่าสมาชิก ใช่ใช่
เหมือนเหมือนบางส่วนก็คือจ่ายให้
แล้ว
ฟรีอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้เราเราไม่จ่ายแต่เรามีคนที่เราเป็นความขีดความสามารถเราเคยไปรักษาสันติภาพที่ติมอร์ทำให้เขามีกินมีใช้ เราจะส่งคนพวกนี้ที่มีความสามารถไปงบประมาณเราบางส่วนถูกไหมครับสหประชาชาติบางส่วน
ครับ
อ่า
อืม
แล้วแล้วก็ช่วยคนไทย คนไทยเป็นหมื่นนะครับ ตอนนี้กลับไปที่อิสราเอลแล้วก็ยังสุ่มเสี่ยง
ที่ที่ที่อยู่ในฉนวนกาซาเหรอฮะ
อยู่ตรงนั้นแหละครับ
อ๋อแล้วอยู่เป็นหมื่นเลยเหรอฮะ
ตอนนี้กลับไปเยอะมาก
โอ้
เงินเดือนตั้งสี่ห้าหมื่นใครไม่เอาครับคุณนัน
อืมอืม
แล้วถ้าเสียชีวิตก็ให้แปดหมื่น นะครับ ต่อครอบครัวต่อคนนั้นเราก็กลับไปเพราะมันไม่มีงานอื่น
อืม อืม
ตอนนี้อาจารย์อิสราเอลก็ยังไม่ได้อยู่ในกรรมการชุดนี้นะผมผมเพียงแต่มีความรู้สึกว่าไทยอาจจะต้องระวังรออิสราเอลนิดหนึ่งได้ไหมเพราะว่า
แต่ว่า คือ ยี่สิบ ประเทศเนี่ยมีอิสราเอลอยู่ แต่ว่าทุกประเทศก็จะบอกว่าสนใจแต่ต้องให้สภาอนุมัติ
อื
อืม
ต้องให้คอนเกรสอนุมัติ
ม
แต่ว่าอิสราเอลเนี่ยเขาบอกว่าขยิบตากันเรียบร้อยนะครับ
อ่า อ่า
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยู่
ถ้าเราถ้าเราเข้าไปนะมันเหมือนสำหรับผมนะ อย่างที่บอกผมไม่รับผิดชอบนะเพราะผมแค่นั่งคิดเฉยๆคือว่า โดนัลด์ทรัมป์ต้องการหาประเทศต่างๆมารองรับ
ใช่ครับ
บารมีของเขา
อืมว่านี่ไงมีคนเห็นด้วยกับฉันเต็มเลย
นะซึ่ง มันถ้าเราเข้าไปถ้าเราเข้าไปเนี่ยเรากลายเป็นเครื่องมือรองรับเขาเท่านั้นเหรอหรือว่าเข้าไปมีปากมีเสียงมีอะไรบ้างเพราะว่าเราจะต้องดูแลไม่ใช่คนไทยเท่าเดียวเราจะต้องรักษาความเป็น
และที่ต้องสังเกต ครับ
ผู้ที่เคารพในกฎเกณฑ์ของโลกด้วย
ครับ
นะ
คือยุโรปปฏิเสธเกือบหมด
ฮะใช่
นะครับ เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่ามันจะถูกใช้แต่แต่แต่สำหรับเราเนี่ยเราอาจจะมาพบกันครึ่งทาง
อืม
แบบแบบแบบไทยๆว่าเราก็คงไม่ถลำตัวเข้าไป
ครับ
แต่เราก็คงจะต้องอาศัยอเมริกันช่วยเราดูแลคนไทย
ครับผมผมกระโดดไปนอกเรื่องนะจริงๆเราคุยเรื่องกัมพูชากันอยู่แต่ไหนๆมาเรื่อง
ถูกไหมครับ
Board of Peace ผมแค่สงสัยว่าอาจารย์ทั้งสองท่านคิดว่า มันเขาบอกว่าเนี่ยเป็นอะไรนะสมาชิกภาพแบบถาวรตลอดชีพจ่าย หนึ่งพัน ล้านเหรียญเท่ากับ สามหมื่น กว่าล้านบาท คิดว่าไอ้ Board of Peace เนี่ยจะอยู่หลังจากทรัมป์เข้าไปแล้วเนี่ย ไอ้ Board of Peace จะอยู่เหรอ
ก็ อยู่ครับเพราะว่าทรัมป์บอกว่าตลอดชีพประธาน Board of Peace คือทรัมป์
แต่
แต่เขาบอกเขาจะไม่อยู่ตลอดชีพ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็หมดหมดวาระของเขาเหมือนกันไหมฮะ
ฮะแต่เขามีพันธมิตรเขามีคนเขามีเงินคิดอีกแง่หนึ่งนะครับคุณคุณอันนะถ้าอยู่ดีๆทรัมป์บอกว่า Board of Peace เนี่ยจะมาช่วยดูแลไทยกัมพูชา เพราะว่ามันคือคือมันเริ่มต้นที่สหประชาชาตินะครับจริงๆ Board of Peace เนี่ยบอกว่าจะมาดูแลข้อตกลงหยุดยิงเพราะว่าสหประชาชาติทำไม่ได้ซึ่งก็จริง
อ
สหืประชาชาติก็เห็นด้วยนะครับ
ม อือฮึ
และคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติก็บอกเออถ้ามี Board of Peace เนี่ยช่วยกดดันให้มีการหยุดยิงจริงที่ที่กาซา
ทำไมทำไมสหประชาชาติทำไม่ได้ฮะ
เพราะว่ามัน
ไม่
ทะเลาะกันเยอะมันการเมืองมันซับซ้อนหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศ
มันเยอะไป
มัน เยอะเกินไปแล้วมันแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่มีเงิน Board of Peace มีเงิน
อืม อืมอืมอืม
เงินยิวเงินอเมริกันเงินยุโรปที่ไปที่ไปหักคอเข้ามาครับแล้วรัสเซียน่าสนใจที่สุดบอกว่าอยากมาแต่จะเอาเงินที่อเมริกันยึด ไปลงทุนให้
อ่าใช่ที่เขาพูด
ครับทั้งบอกก็ก็พอได้หักไปสิ
พูดเขาบอกก็หักไปสิ หักไปสิที่ยึดไปอ่า
อ่าครับอันเนี้ย ทุกคนจะเล่นด้วยความชาญฉลาดของเราเนี่ยยกยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าคณะกรรมการสันติภาพบอกว่าจะมาช่วย ดูแลไทยกัมพูชาเราจะตอบรับหรือปฏิเสธหรือถ้ายุ่งกว่านั้นอยู่ดีๆถ้าฮุนเซนฮุนมาเนตบอกว่าขอตั้ง Board of Peace ขึ้นมาระหว่างไทยกัมพูชาแล้วขอให้นานาชาติระดม เกมจะพลิกเลยเราจะเป็นฝ่ายตั้งรับ เขาก็จะเดินเกมได้อันนี้ต้องระวังอันตรายผมถึงได้บอกว่าจะต้องไปดูว่าไอ้ Board of Peace มันเดินยังไงใช่ไหมครับแล้วก็อย่าเพิ่งปฏิเสธทั้งหมดเพราะว่าถ้ามันมาตรงนี้แล้วมันเป็นหนึ่งในแปดสมรภูมินะครับไทยกัมพูชาที่ทรัมป์ก็บอก
ที่เขาเคลมไว้ว่าเขาสามารถสร้างสันติภาพได้
เขาจะเอาตรงนี้เขาจะเอาเนี้ยมา มากดดันแล้วกดดันเขาเรารู้เลยเขาต้องการทำอะไรต้องการลงทุนต้องการแร่ธาตุต้องการท่าเรือของทรัมป์เนี่ยไม่ธรรมดา
อืม อืม
มันไม่ใช่สันติภาพรางวัลโนเบลรางวัลโนเบลนี่ได้แล้วจาก เวเนซุเอลา <laughs> ซึ่งกรรมการโนเบลก็บอกว่าให้ได้มันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่ารางวัลจริงๆเนี่ยไม่ได้
อืมรางวัลจริงๆไม่ได้อ่า
คุณทรัมป์ก็บอกงั้น คุณทรัมป์บอกงั้นก็ไม่เอา
ให้เหรียญ
คุณทรัมป์บอกงั้นก็ไม่เอาเขาจะตั้งบอร์ดขึ้นมา
ให้เหรียญรางวัลโนเบล
อืม
แล้วให้รางวัลตัวเองนี่ไงฮะคือเกมมันเดินซับซ้อนตลอดเวลา
ครับผม
ถ้าผมพยายามพูดว่าถ้าเราอยู่นิ่งเนี่ยเราจะไม่ทันเกมแต่คนรุ่นใหม่คนไทยเนี่ยเขาทันเกมเขาถึงได้บอกรัฐบาลว่าอย่าหลงทางอย่าช้า
อืม ครับ ครับผม
แต่ว่าเขาก็ยังพูดนะว่าให้รักษาก็กติกาที่อาจารย์พูดคืออย่าไปถลำตัวอย่าไปเสียรังวัดแล้วก็อย่าไปเสียประวัติศาสตร์ไทยใช่ไหมเราไม่เคยเป็นเ
อืม
คือ
มืองขึ้นใครมาก่อน
ครับ
อยากอ่านใจท่านรัฐมนตรีศรีหศักดิ์นะอาจารย์ก็ใกล้ชิดรู้จักมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มใช่ไหม
ครับ
ผมก็รู้จักท่านแป๊บหนึ่งตอนที่เรียนหนังสือที่รัฐศาสตร์แล้วผมเป็นอาจารย์แป๊บหนึ่งเนี่ยแต่ผมดูการพูดการคิดการทำตั้งแต่เริ่ม สังคมไทยเริ่มชื่นชมเนี่ยนะตั้งไป ยู เอ็น แล้วก็ จนปัจจุบันเนี้ย ผมรู้สึกภาพรวมว่าท่านต้องการจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมาอยู่ในฐานะผู้นำอาเซียนอีกครั้งหนึ่งให้มันสมศักดิ์ศรีหลังจากที่ศูนย์ไปตั้งแต่ สองพันแปด สองพันเก้า ยุคที่เสื้อแดงคุณทักษิณทำลายการประชุมอาเซียนแล้วก็คนรุ่น ท่านรัฐมนตรีศรีหศักดิ์เนี่ยคือรุ่นที่เหมือนกับเวลาเราเรียนเราสอนในรัฐศาสตร์เนี่ยนะครับ ภูมิใจว่าไทยเป็นผู้ให้กำเนิดอาเซียนในยุคจอมพลถนอมแล้วก็พันเอกพิเศษดรถนัดคอมันไงวี
อืม
เราเหมือนกับจะเรียกว่า invent สร้างอาเซียนขึ้นมาด้วยด้วยมือแล้วเราน่าเชื่อถือแล้วมันหายไปในยุค ทักษิณใช่ไหม แล้วผมดูคุณศรีหศักดิ์พูดอยู่บ่อยๆแต่แกไม่ได้พูดตรงๆนะครับเหมือนกับ แกอยากจะให้ประเทศไทยกลับมาเพราะฉะนั้นมันต้องวางตัวกลับมาเป็นผู้นำภูมิภาคเนี้ยมันจะต้องวางตัวให้แบบ เป็นอิสระและเป็นกลางแต่ไม่ได้เงียบจ่อยที่สุดเนี่ยมันลำบากนะ
ครับครับเออ
อาจารย์มองท่านรัฐมนตรีเสียโทษทีทำตัว
เออ
ไม่เป็นไรเลย
เหมือน
ผม
ฮะเชิญเลยฮะ
ผมต้องขออนุญาตว่าว่าต้องขออนุญาตไม่
อยากฟังเหมือนกัน
ไม่วิพากษ์วิจารณ์เพราะว่ามันใกล้เลือกตั้งแล้วมันจะมีได้มีเสีย
ไม่อ่าเข้าใจเข้าใจได้อ่าอ่าอ่า
เออมันก็เสียดายนะอยากอยากคุยเพราะเหมือนกับ
แล้วก็ ครับแต่ว่าเอาสั้นๆว่าท่านศรีหศักดิ์เนี่ยท่านมี ท่านมีประสบการณ์ในเวทีพหุภาคี
อืม
ที่อาจารย์พูดสูงมาก
อืม
ทั้งสหประชาชาติทั้งอาเซียน
อืม
นะครับแต่ว่าสองเนี่ยเป็นเป็นอาเซียนรุ่นเก่า เป็นอาเซียนที่เป็นรุ่นเราอะ
อืม
ผมเก่ากว่า
ใช่ครับเป็นอาเซียนรุ่นเราที่ที่ ประคับประคองเห็นกับไทย
เออ เออเออ
นะครับเห็นกับอินโดนีเซีย
เออ
นะครับแล้วก็อาเซียนใหม่ๆอ่อนแอสงครามกลางเมืองลาวเขมรเวียดนาม
อืม
พม่าแต่ตอนนี้ไม่ใช่
อืม
อืม
ตอนนี้กลายเป็นอาเซียนที่แตกเป็นเสี่ยง
อืม
เป็นอาเซียนที่ไม่มีฝั่งใครฝั่งใคร make me great again
ทุกคน
ทุกคนอยากจะ
ทุกคนทุกคนอยากจะเกรดหมด
great หมด
ตัวกู
โอ้คุยยากมาก
อืม
อืม
แล้ว เขาก็ไม่ฟังนักการทูตแบบไม่ฟังอาจารย์อย่างพวกเราเขาฟังนักการเมือง
อืม
เขาฟังคนที่ลวดลายแบบทรัมป์
อืม
นะครับไอเนี้ยก็ต้องให้กำลังใจท่าน รัฐมนตรีไม่ว่าคนไหนต้องบริหารอาเซียนใหม่ให้ได้
อืม
ถ้าอาจารย์สุรินทร์พิศสุวรรณอยู่ได้
อืม
เพราะว่าท่านท่านไม่ใช่นักการทูต
แกมีเพื่อนเยอะนะแกมีเพื่อน
ท่านเป็นนักการเมือง
อืม
ท่านลวดลาย
อืม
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 ถ้าอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนวันอยู่ได้
อ่า
ท่านลุกขึ้นมาขัดแย้งกับท่านสิทธิ์เสวตศิลา
คุณศิริศักดิ์ไม่ใช่นักการเมือง
นะครับ อันนี้อาจารย์วิพากษ์วิจารณ์เองนะแต่ว่าท่านขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าต้องเปลี่ยน
เราไม่ควรพูด ไม่ควรมีเลือกตั้งเลยมันก็เลยจะได้พูด
แล้วบอกให้ท่านชาติชายบอกว่าจะต้องเปลี่ยนสนามรบให้เป็นตลาดการค้ากระทรวงต่างประเทศนั้นไม่เห็นด้วยนะ
เออ
อ่าอ่า
นะครับแต่ว่าเราต้องการคนแบบนั้นในยามนี้มาพลิกแพลงสถานการณ์
ครับ อืม
ถ้ากัมพูชาจะทำอะไรขึ้นมาแปลกๆแบบนี้
อืม
อืม
เราต้องมีคนแบบนี้ นะครับซึ่ง
ครับผม
ก็ก็ก็ขออนุญาตว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังเลือกตั้งค่อยคุยก็ได้ครับอาจารย์เดี๋ยวหลังเลือกตั้งเชิญมาใหม่นะอาจารย์นะแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ถามใหม่เลยนะครับอ่ะวันนี้เห็นภาพรวมกันก่อนนะครับจริงๆมันยังไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยซ้ำแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่ามันมีความเคลื่อนไหวอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ควรตามติดกันไว้ไม่ใช่มีปัญหาปุ๊บค่อยแบบไม่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะอันนี้มาคุยกันไว้นะครับถึงแนวทางว่ามันสามารถเป็นเรื่องไหนออกเป็นทิศทางใดได้บ้างแล้วก็มีเรื่องอะไรบ้างที่เราควรจะต้องใส่ใจแล้วก็ติดตามกันต่อไปโดยเฉพาะการนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งซึ่งมีผลไม่ใช่แค่กับประเทศไทยเท่านั้นด้วยขอบพระคุณทั้งสองท่านอีกครั้งครับ
หลังหลังเลือกตั้ง
ครับ
ครับผม
เราคุยเพลิน